เงินเงินเงินเท่านั้นที่จะทำให้อีฉันมีความสุขได้ แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเงินแท้ๆไม่มีปลอมค่ะ ก็เครื่องเงินที่ศูนย์หัตถกรรมชาวเขาคลองลาน เขาใช้วัสดุที่เป็นเงินแท้ๆในการทำแหวนกำไลสร้อยคอต่างหูสารพัดเลยค่ะ เงินก้อนนะคะจะถูกทำเป็นแท่งแล้วนำมารีด จนได้เส้นยาวออกมาอย่างนี้นี่แหละค่ะอ้ออ้ออ้อระวังนิ้วด้วยนะคะ น้องละหวาดเสียวแทน ศูนย์หัตถกรรมชาวเขาคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวไทยภูเขาเผ่าเมียน ยอมรับเลยนะคะว่า ชาวไทยภูเขาที่นี่นั้นเก่งไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ของแบบนี้บ่ต้องไปหาพรีเซนเตอร์จ้างนางแบบจากที่ใดเจ้า แค่สวมเองอวดเองนักท่องเที่ยวก็ปลื้มแล้วล่ะเจ้า อ้าวสนใจสักชิ้นบ่เจ้า